ใครยังจ่ายค่าเน็ตค่าโทรราคาแพงๆ ฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี สอง โปรมาแนะนำ โปรแรกเรียกว่าโปรโซเชียล มาดูคุณสมบัติของโปรนี้กันครับ เราสามารถเล่นอินเทอร์เน็ต สี่จี ห้าจี ความเร็วสูงสุดแบบไม่อั้น โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่อั้นเป็นโปรแบบรายเดือน จ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ โปรที่สองเรียกว่าโปร Super Save คุณสมบัติเป็นแบบไหนเรามาดูกันครับ โปรนี้เราสามารถเล่นอินเทอร์เน็ต สี่จี ห้าจี โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นโปรแบบรายปี เล่นยาวๆ สิบสอง เดือน หนึ่ง ปีเต็ม เพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ สนใจเป็นโปรไหนสามารถเลือกใช้ได้เลยครับ
เราจะ test speed ลองดูนะครับเอาละเริ่มต้นพร้อมยังครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมไปเลย ไปเลยครับปืดปืดปืดโอ้โห
ปืดโอ้โห
สุดยอดปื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 ดอีกปืดปืดปืดโอ้โห
โอ้โห โอ้โห สองร้อย โอ้โห
เร็วมากเลยครับ เร็วมากอย่างมหัศจรรย์ ตอนนี้ความเร็วของเราอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด นะครับ ความเร็วของเราอยู่
โอ้โห
สองร้อยสิบเอ็ด เมกะบิต per sec นะครับ นี่แหละนะครับคือความมหัศจรรย์ของที่ท่านประธานฝากไว้ให้ เราเป็นเครื่องมือที่จะเป็นมหาเศรษฐีทุกท่าน เป็นไงล่ะครับ สุดยอดไหมล่ะ โอเคนะครับ ได้